สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของ Angel Eyes ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการพยากรณ์ในเรื่องของความรักของชาวราศีธนู สำหรับท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ซึ่ง Angel Eyes ก็เชื่อว่าความรักคือพื้นฐานของชีวิตนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของความรักล้วนๆใบแรกนะคะ ของชาวราศีธนู Strength นะคะ The Fool Sun Hierophant หกถ้วย สามดาบ เก้าคทา ห้าคทา สิบถ้วย และใบสุดท้ายนะคะ Knight of Pentacles สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการพยากรณ์ในเรื่องของความรักของชาวราศีธนูนะคะ หรือว่าท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ ในอดีตของคุณนะคะ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ได้ไพ่หกถ้วยนะคะ นั่นหมายความว่าเหมือนความรักมันเริ่มก่อตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ อาจจะได้เจอคนรักเก่าหรือว่าเพื่อน อาจจะเป็นเพื่อนที่เป็นเพื่อนสมัยเรียนที่เราแอบชอบนะคะ หรือว่านั่นแหละค่ะที่แบบผ่านๆมาคนเก่าๆนะคะ ก็ทำให้คุณได้พบเจอกับเขาอีกนะคะ คนที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าคุณก็เหมือนกับว่าคุณก็รู้ดีอะค่ะว่าไม่สมควรที่จะไปยุ่งเกี่ยวหรืออะไรนะคะ เพราะว่าในไพ่ The Hierophant นะคะ ก็เหมือนกับได้รู้ตัวอยู่แล้วนะคะ ว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนไม่ถูกนะคะ และสำหรับคนโสดนะคะ ก็เช่นเดียวกันนะคะ คุณอาจจะได้พบเจอกับคนที่คุณเคยรัก หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนนะคะ ที่เคยแอบชอบกันมาก่อนนะคะ ซึ่งก็จะมีโอกาสได้เช่นกันนะคะ ที่จะกลับมาคบกัน แต่ว่าคุณก็ต้องระวังไว้ให้ดีนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ หากว่ามีคนเข้ามาหาคุณนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เหมือนค่อนข้างจะเป็นบุคคลอันตรายในระดับหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นคนเจ้าชู้ หรือว่า อาจจะเป็นคนที่แบบอันอันตรายสำหรับคุณนะคะ เพราะว่าในนี้อะค่ะ ก็คือมีรูปของสิงโตแล้วก็มีผู้หญิงอยู่นะคะ แต่ว่าคุณก็คิดว่าคุณสามารถจะเอาเขาอยู่นะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยความคิดของคุณนะคะ มันก็อาจจะไม่ได้แบบเป็นจริงไปซะทั้งหมดนะคะ เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ The Fool นะคะ นั่นก็หมายความว่าบางทีสิ่งที่คุณคิดกับความเป็นจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะ คุณคิดว่าคุณสามารถที่จะ ทำให้เขาหยุดเจ้าชู้ได้ แต่ความจริงแล้วบางทีมันอาจจะไม่ใช่เลยนะคะ เขาอาจจะเข้ามาแค่ ต้องการอะไรบางอย่างเท่านั้นเองนะคะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ที่คุณอาจจะได้พบเจอคนรักเก่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งคุณก็รู้ตัวเองอยู่แล้วล่ะว่าอันไหนถูกอันไหนผิดนะคะ ซึ่งคุณก็อาจจะคงจะไม่ทำอะไรหรอกนะคะ ที่มันไม่ถูกต้อง ในปัจจุบันของคุณนะคะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วอะค่ะ ก็ บางทีอะนะคะ ความรู้สึกหรือว่าอารมณ์ของคุณนะคะ มันก็อาจจะมีผลต่อความรักระหว่างคุณกับของคุณได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความเชื่อใจนะคะ หรือว่าความ เหมือนกับความซื่อสัตย์หรือความไว้เนื้อเชื่อใจต่อกันและกัน อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ แล้วก็ บางทีเนี่ย อาจจะเชื่อมากเกินไปนะคะ บางทีก็ต้องใช้วิจารณญาณเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าคุณได้ไพ่ The Fool เข้ามาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีสถานการณ์บางอย่างมันเข้ามาค่ะ ให้คุณใช้วิจารณญาณของคุณเองนะคะ วิเคราะห์เองว่ามันจริงหรือเปล่านะคะ มันมีความเสี่ยงไหมนะคะ อย่ามองอะไรที่แบบเข้าข้างตัวเองมากจนเกินไป เพราะบางทีมันก็ไม่ได้เป็นจริงอย่างที่คุณคิดนะคะ สถานการณ์บางอย่างอะค่ะ ในอนาคตของคุณนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่นะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะเข้ามาหาคุณ จะมีคนเข้ามาหาคุณนะคะ ซึ่ง ที่ผ่านมาก็อาจจะเป็นเพื่อนเก่าหรือว่าคนที่เคยรู้จัก แต่ว่าในการเข้ามาหาคุณ เป็นไปได้ไหมว่าคุณอาจจะไปเป็นมือที่สามของเขานะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณคนโสดนะคะ จะไปเป็นมือที่สามของคนคนนั้น หรือว่าเขาคนนั้นจะเข้ามาทำร้ายจิตใจของคุณนะคะ เพราะว่าคุณก็ได้ไพ่สามดาบเข้ามาด้วยนะคะ เห็นแล้วแบบเจ็บปวดนิดนึงนะคะ เจ็บปวดใจนะคะ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็ เหมือนจะมีข่าวดีนะคะ ว่าคุณก็ อาจจะมีบุตรนะคะ เพราะว่าในไพ่ไพ่ The Sun นะคะ นั่นก็หมายถึงการเริ่มต้นนะคะ อาจจะเป็นเริ่มต้นของการมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือ ในช่วงนี้ถ้ามี เอ่อ เรื่องของการมีบุตรเข้ามานะคะ ก็ระวังเรื่องของมือที่สามด้วยเช่นกันนะคะ อาจจะมีมือที่สามเข้ามาทำร้ายจิตใจคุณ หรือว่า ความขัดแย้งนะคะ ความขัดแย้งอาจจะเกิดขึ้น ระหว่างคุณกับคู่รักก็ให้ระมัดระวังให้ดี บางทีมันอาจจะมาจากเรื่องของเรื่องอื่นๆนะคะ แล้วมันพานทำให้คุณรู้สึกแบบ ไม่มีความสุขในเรื่องของความรัก อาจจะอย่างเช่น มาจากเรื่องของการงานที่คุณรู้สึกกังวลนะคะ เพราะว่าในไพ่ใบนี้ค่ะ คุณได้ไพ่เก้าคทามานะคะ แล้วก็ใบหน้าของผู้ชายคนนี้รู้สึกแบบเหมือนกังวลนะคะ เหมือนไม่ไว้ใจอะไรบางอย่างอยู่ในใจนะคะ เหมือนมันมีบางสิ่งบางอย่างที่แบบยังเหมือนสงสัยในความรักของตัวเองนะคะ แล้วก็ มันอาจจะมาจากตัวคุณเองที่จะทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าในไพ่ใบนี้นะคะ ห้าคทามันหมายถึงความขัดแย้งนะคะ การต่อสู้นะคะ เพราะฉะนั้นให้ใช้สติหรือวิจารณญาณของคุณให้ดีนะคะ อย่าใช้อารมณ์ให้มากจนเกินไปนะคะ บางครั้งเนี่ยเราก็ต้องใช้ความรู้สึกด้วยนะคะ บางทีเราก็ต้องรู้จักถนอมจิตใจของคนอื่นด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่คุณรักอะค่ะ ถ้าสมมติว่ามันมีเรื่องดีๆเข้ามาก็ควรจะให้มันมีเรื่องดีๆต่อไป ไม่ควรจะทำร้ายจิตใจกันเองนะคะ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว เพราะว่าเนี่ยค่ะ ความสมบูรณ์แบบที่คุณคาดหวังอะค่ะ ความคาดหวังของคุณที่จะมีครอบครัวที่สมบูรณ์นะคะ มันก็จะเกิดขึ้นได้ด้วยตัวคุณเองเนี่ยแหละนะคะ ก็คือเนี่ยในไพ่ใบนี้คุณก็จะเห็นผู้หญิงกับผู้ชายนะคะ ที่ยืนกอดกันอยู่แล้วก็มองไปที่บ้านนะคะ ที่ดูแบบ มีความสุข แล้วก็ด้านบนก็จะมีถ้วยทั้งเก้าถ้วยนะคะ ซึ่งก็หมายถึงชัยชนะและความอุดมสมบูรณ์ และความ สมบูรณ์ของครอบครัวค่ะนะคะ สำหรับคนที่เป็นคนโสดนะคะ คุณก็คาดหวังเหมือนกันว่าคุณน่ะจะมีความสุข แต่ว่าคุณอย่าลืมนะคะว่าคุณ ให้ช่วงนี้ให้ระวังเรื่องของความรักดีๆ เพราะว่าอาจจะเข้าไปสร้างความขัดแย้งให้กับครอบครัวคนอื่นได้นะคะ อาจจะไปเข้าไปเป็นมือที่สามนะคะ แล้วก็เกิด มีความรักครั้งนี้อาจจะไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกดีเท่าไรนักนะคะ อาจจะสร้างความ เหมือนความกังวลวิตกกังวลให้กับคุณมากกว่านะคะสำหรับคนที่เป็นคนโสดชาวราศีธนู นะคะไพ่ใบที่สิบของคุณนะคะ คุณได้ไพ่ Knight of Pentacles ซึ่งสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ถ้าคุณยังคงดำเนินให้ความรักของคุณไปในแนวทางที่ดี มันก็คงจะดีต่อไปนะคะ มันยังคงดีต่อไปยังไม่ค่อย อะไรมากมาย แต่คุณต้องประคับประคองสถานการณ์ทุกๆอย่างให้มันผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ไม่ทำใจกันและกันนะคะ แล้วก็เอาใจใส่กันให้มากๆนะคะ ส่วนคนที่เป็นคนโสดนะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณไม่ได้เข้าไปเป็นมือที่สาม ความรักไม่ได้เข้ามาทำร้ายจิตใจคุณมากนัก หรือว่าไม่ได้สร้างความวุ่นวายให้กับคุณมากนัก คุณก็คงจะต้อง เหมือนรักษาระดับของตัวเองต่อไปอะค่ะ ถ้ายังไม่ได้เปิดใจให้ใครเข้ามา คุณก็ยังคงอยู่นิ่งๆต่อไปนะคะ เพราะเหมือนในไพ่ Knight of Pentacles นะคะ คุณก็จะเห็นว่าม้ามันก็ไม่ได้เตรียมตัวที่จะออกไปรบนะคะ อัศวินก็แบบ ยังไม่ได้เตรียมตัวที่จะออกไปรบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีอะความรักคุณก็อาจจะยังไม่พร้อมในตอนนี้นะคะ ต่อไป Angel Eyes จะเปิดไพ่อีกสามใบให้กับชาวราศีธนู ในเรื่องของความรักนะคะ เพื่อจะ confirm สถานการณ์บางอย่าง นะคะ ใบแรกค่ะ Eight of Earth นะคะ <coughs> Renewal แล้วก็ Five of Air นะคะ ใบแรกนะคะ Eight of Earth นะคะ Skill of Working นะคะ บางทีอ่ะ การที่คุณ ไปทำงานมาหนักๆ หรือว่าเรียนหนักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ อย่าเอาปัญหาเหล่านั้นเข้ามาสู่ เรื่องของความรักนะคะ อย่าทำให้หัวข้อของสิ่งเหล่านี้ค่ะ มาเป็นตัวจุดชนวนในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว สำหรับคนที่เป็นคนโสดนะคะ บางทีคุณก็อาจจะเอาใจใส่กับเรื่องของการงาน และในเรื่องของการเรียนของคุณในตอนนี้นะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่า ให้ใส่ใจในเรื่องของการการเรียนกับการงานให้มากขึ้น มันจะเป็นสิ่งที่ดีกับตัวคุณในอนาคตด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าในไพ่ใบนี้ค่ะ เขาก็บอกว่า skill work is a reward นะคะ แล้วก็มันจะทำให้คุณได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆด้วยเช่นกัน สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วในไพ่ใบนี้นะคะ renewal นะคะ การที่คุณจะได้รับนะคะ สิ่งที่ดีๆนะคะ ในไพ่ใบนี้คุณจะเห็นว่าครอบครัวก็มานะคะ สำหรับคนที่มีคู่ที่คาดหวังว่าจะมีบุตรนะคะ คุณก็มีแนวโน้มที่จะได้นะคะ แล้วก็ปัญหาหรืออะไรที่จะเข้ามาก็แล้วแต่นะคะ มันจะทำให้คุณคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น ในเวลานี้ของคนที่มีคู่นะคะ มันเป็นเวลาที่คุณจะต้อง move in a new direction ก็คือว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณขับเคลื่อนไปในแนวทางใหม่ๆนะคะ มันอาจจะหากว่าคุณมีบุตรขึ้นมาเนี่ย ชีวิตคู่ของคุณมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งโดยทันทีนะคะ ซึ่งในไพ่ใบนี้เขาก็บอกมาอย่างนั้นนะคะ สำหรับคนที่เป็นคนโสดนะคะ คุณก็ยังคง เหมือนกับว่ายังอยู่ในแนวทางของคุณต่อไปนะคะ ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ถ้าสมมุติว่าหากว่า คุณเปิดใจให้ใครคนนั้นเข้ามานะคะ ซึ่งมันอาจจะมีปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เมื่อเขาเข้ามาเส้นทางชีวิตของคุณมันก็จะเปลี่ยนเช่นกันนะคะ มันก็จะไป move ไปในเส้นทางใหม่นะคะ ซึ่งมันอาจจะดีหรือไม่ดี ทั้งนี้มันขึ้นอยู่กับตัวคุณนะคะ คนโสด สำหรับไพ่อีกใบนึงนะคะ Five of Air นะคะ อันนี้จะเป็น คล้ายๆกับไพ่ใบนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องของความขัดแย้ง นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณพยายามที่จะ ประเมินสถานการณ์ด้วยตัวคุณเองนะคะ ให้คุณลองประเมินสถานการณ์อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงนะคะ บางทีมันจะมาเข้า มันจะมีเหตุการณ์เข้ามาทำให้คุณต้องตัดสินใจนะคะ ซึ่งบางทีคุณจะต้องเลือกอะไรบางอย่างนะคะ หรือว่าเลือกหนทางด้วยตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยให้คุณพยายามที่จะเรียนรู้จากสถานการณ์เหล่านั้นนะคะ แล้วก็ อาจจะ ปรึกษาคนอื่นๆในเรื่องราวของความรัก หรือว่าต้องการจะแก้ไขปัญหาในเรื่องของความรัก เพราะในไพ่ใบนี้เขาจะเขาก็บอกมาว่า unwise choice นะคะ learn what you can from this situation and reveal everyone's motives นะคะ ก็ให้ปรึกษาคนอื่นนะคะ คนที่มี เหมือนว่ามีประสบการณ์นะคะ ถ้าหากว่าคุณไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหา หรือว่ามันไม่มีคำให้กับตัวคุณนะคะ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว สำหรับคนโสดก็เช่นกัน บางที ตัวเลือกหรือว่าคนที่เข้ามาหาคุณนะคะ คุณไม่แน่ใจว่าคุณจะเข้าไปเป็นมือที่สามของเขาหรือเปล่า บางทีอ่ะเราก็อาจจะ ถามปรึกษาคนอื่นบ้างก็ได้นะคะ เพราะบางครั้งอะ การใช้อารมณ์ที่อยู่เหนือความถูกต้องมันก็เป็นสิ่งที่อาจจะเป็นทางเลือกที่ไม่ดีนักนะคะสำหรับคุณนะคะ ต่อไป Angel จะเปิดไพ่อีกสามใบนะคะ เป็นข้อแนะนำในเรื่องของความรักเพื่อที่จะให้ความรักของคุณยั่งยืนมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับชาวราศีธนู ใบแรกนะคะ Get to know each other Romance Back to what you love นะคะ สำหรับคนที่ มีคู่อยู่แล้ว get to know each other นะคะ ก็ให้เรียนรู้กันมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ให้เอาใจใส่กันมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่า ไม่ว่าจะมีอะไรเข้ามาก็แล้วแต่ค่ะ การที่คุณเรียนรู้ที่จะให้ความสำคัญสัมพันธ์ของคุณเจริญเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ มันก็จะทำให้ความรักของคุณนะคะ มั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆเช่นกันนะคะ สำหรับคนที่เป็นคนโสด การที่คุณจะตกลงปรงใจกับใคร สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ๆ ก็ควรจะเรียนรู้เขาให้ดีซะก่อนนะคะ หรือว่าควรที่จะศึกษาเขานะคะ เพื่อที่ว่าคุณจะได้ไม่ต้องมาเสียใจทีหลังนะคะ สำหรับคนที่เป็นคนโสด อีกใบหนึ่งค่ะ Romance นะคะ Love is the one that you love with your personal attention and affection นะคะ ให้เอาใจใส่คนที่คุณรักนะคะ อาจจะสร้างบรรยากาศให้มันโรแมนติกเพื่อความรักของคุณเหมือนเป็นการกระชับความสัมพันธ์ ให้รักกันมากยิ่งขึ้น ให้รู้สึกดีต่อกันมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว สำหรับคนที่ยังไม่มีคู่นะคะ หรือว่าคนโสดนะคะ ก็ เมื่อคุณทำความรู้จักกันให้ดีพอก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปโรแมนต์นะคะ มันก็จะทำให้คุณ ไม่ต้องมาเสียใจอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ และไพ่อีกใบหนึ่งนะคะ back to what you love สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ปัญหาหรือว่ามีมือที่สามเข้ามาหาคุณ ให้คุณลองถามใจตัวเอง และกลับไปหาสิ่งที่คุณรัก หรือว่าคนที่รักของคุณนั่นเอง เพราะว่าในสถานการณ์ของคุณตอนนี้ค่ะ มันจะมีเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามา แต่มันจะเป็นโอกาสนะคะ ที่มันจะทำให้คุณได้ประเมินตัวเองนะคะ เพราะว่าในไพ่ใบนี้เขาก็บอกว่า back to what you love, your current situation is giving you an opportunity to re-evaluate what you want นะคะ มันก็เหมือนกับว่าคุณจะได้รีวิวตัวเองหรือว่าประเมินตัวเองว่าสิ่งที่คุณต้องการแท้จริงแล้วมันคืออะไร สำหรับคนโสดก็เช่นเดียวกันนะคะ เมื่อมีคนเข้ามาหาคุณ มันเป็นโอกาสเหมือนกันที่คุณจะได้ได้ประเมินตัวเองอะค่ะ ว่าสิ่งที่คุณต้องการแท้จริงแล้วอะใช่เขาหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของความรักของชาวราศีธนู ต่อไป Angel จะเปิดไพ่อีกหนึ่งใบนะคะ <coughs> ซึ่งเป็นคำแนะนำของจักรวาลขออภัยขัดข้องอีกแล้วนะคะ นะคะ ก็จะเป็นหนึ่งใบนะคะ ที่จะให้กับชาวราศีธนู Stay connected นะคะ ยังคงให้ความสำคัญกับคนที่คุณรักต่อไปนะคะ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ คุณควรจะให้เหมือนว่าทำยังไงก็แล้วแต่ให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะค่ะ ยังคงอยู่ด้วยกันเชื่อมต่อกันอยู่เสมอนะคะ เพราะว่ามันเป็นหนทางที่จะทำให้ความรักของคุณนะคะ มั่นคงต่อไปมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าเนี่ย getting back to what you want ด้วยเช่นกันนะคะ คือไปหาสิ่งที่คุณรักอย่างแท้จริงอะค่ะ แล้วคุณก็จะสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยความรักนะคะ แล้วก็อยู่ได้อย่างมีความสุขนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อเสนอแนะของชาวราศีธนูนะคะ ก็จะเป็นความรักที่ดีนะคะ มีโอกาสที่คุณจะมีบุตรนะคะ แล้วก็มีครอบครัวที่ถูกเติมเต็มนะคะ ให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ด้วยสภาพจิตใจของคุณที่มันเข้มแข็งต่อสถานการณ์ที่มันจะมีคนอื่นๆเข้ามา มือที่สามเข้ามานะคะ อาจจะเกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นก็ให้ใช้เหตุผลนะคะ และความจริงใจต่อกันนะคะ จริงใจต่อคนที่คุณรักและความซื่อสัตย์นะคะ เรื่องของปัญหามันจะได้ไม่เกิดขึ้น สำหรับคนโสดก็เช่นกันนะคะ ระวังจะไปเป็นมือที่สามของคนอื่น หรือว่าคนที่จะเข้ามาหาคุณอาจจะสร้างความวุ่นวายให้กับคุณได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ หากมีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติม